สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์ ประจำเดือนกันยายน 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่7ดาบเข้ามาอยู่ใบแรกเดือนนี้ต้องระวังนิดนึงกับเรื่องของเอกสารเรื่องของสัญญาเรื่องของเงื่อนไขนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่แบบไหวพริบนะเรื่องของการทำธุรกิจนะคะหรือว่าในเรื่องของการประมูลงานหรือว่าในเรื่องของการทำธุรกิจเสริมนะคะฉะนั้นถือว่ายังไงก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่ยังเกิดโอกาสอยู่นะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังจะต่อสัญญาหรือกำลังจะเข้าไปฝึกฝนหรืออบรมงานด้วยนะคะซึ่งก็ยังเป็นอิทธิพลที่ยังสร้างโอกาสอยู่แต่สิ่งที่เตือนไปตอนต้นก็คือเรื่องเงื่อนไขเรื่องเอกสารเรื่องของสัญญาหรือว่าข้อกฎหมายที่จำเป็นอาจจะต้องเรียนรู้เอาไว้นะคะจะได้ทำให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะนะคะอยู่ในช่วงที่นะคะอาจจะแบบกำลังทำเรื่องยื่นเอกสาร สำคัญนะคะเราก็ต้องแบบเตรียมหรือวางแผนให้พร้อมนิดนึงนะคะเดือนนี้นะคะยังมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางนะคะหรือว่ายังมีอิทธิพลของไพ่ดีๆเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะซึ่งก็ยังเป็นเดือนที่ยังไงก็ยังเกิดโอกาสหรือมีในเรื่องของช่องทางใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ แต่สิ่งที่นะคะเป็นเรื่องของปัญหาต่างๆก็ยังเข้ามาอยู่นะซึ่งคนที่เกิดราศีกุมจะเคลื่อนไหวอะไรนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของการลงทุนต่างๆก็อยากจะให้หาข้อมูลนะหรือว่าอาจจะต้องหาที่ปรึกษานะกับเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะให้ดีด้วยจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายอาจจะเป็นหัวหน้านะหรือเป็นคุณพ่ออันนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะหน้าที่จะเข้ามานำข่าวดีหรือทำให้เกิดความราบรื่นและตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้ก็ดีค่ะหน้าที่จะเข้ามาให้อิสระหรือเข้ามาส่งเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดราศีกุมในตำแหน่งนะของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะหน้าที่จะมีเรื่องของข่าวดีหรือความสุขในครอบครัวนะคะเกิดขึ้นนะคะ ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องนะคะญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะหรือว่ามีปัญหาที่คนที่เกิดราศีกุมเองอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะมองว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังแบบเป็นที่ปรึกษาให้กันได้หรือยังร่วมงานกันได้เพียงแต่ว่าต้องไปใส่ใจหรือดูแลโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพร่างกายต่างๆนะคะซึ่งอาจจะต้องไปใส่ใจให้เยอะหน่อยในตำแหน่งของบริวารนะอาจจะมีเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างแต่ถือว่ายังเป็นบริวารที่ดีอยู่นะคะจะอาจจะต้องไปปรับหรือว่าต้องพยายามให้โอกาสในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะในตำแหน่งของลูกหรือหลานอาจจะเป็นช่วงที่กำลังนะคะที่จะเข้าเรียนต่อหรือกำลังจะเรียนจบก็ได้หรืออาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังสอบนะก็ถือว่าอาจจะมีเรื่องของแรงกดดันเกิดขึ้นบ้างนะคะซึ่งคนที่เกิดนะคะราศีกุมเองอาจจะต้องลงไปนะให้คำปรึกษาหรือให้คำแนะนำกับลูกหรือหลานด้วยนะคะก็ยังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีรวมถึงนะคะถ้าเคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ในตำแหน่งของลูกหรือหลานคือบางคนเนี่ยไปบนว่าให้ลูกสอบติด ไปบนให้ลูกได้ทำงานข้าราชการหรือบางคนเนี่ยนะคะก็นะมีเรื่องของการบนให้มีเรื่องของการตั้งครรภ์ถ้าได้แล้วให้กลับไปแก้นะก็ยังถือว่าเป็นตำแหน่งที่นะคะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเข้ามาดูแลหรือให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ และตำแหน่งนะของเพื่อนร่วมงานนะเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆน่าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงกันในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะแล้วทำให้โอกาสต่างๆนะค่อนข้างส่งผลดีเลยคนที่เกิดราศีกุมนะอาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างแบบอารมณ์ร้อนด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความเครียดหรือแรงกดดันคือเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเองอะนะคะกับ อะไรก็ตามเราต้องทำให้ได้นะปัญหาต่างๆเราต้องแก้ให้ได้เราต้องผ่านให้ได้คือลักษณะของข้อดีก็คือเป็นคนที่มีพลังตลอดเวลาแล้วก็ไม่กลัวกับปัญหาแต่ข้อเสียก็คือพยายามที่จะกดดันตัวเองตลอดเวลานะอาจจะทำให้เกิดความเครียดได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เราแบบมีความกังวลใจเรื่องสุขภาพร่างกายนะฉันอาจจะต้องลดความเครียดลงไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่า ยังไงก็เป็นเดือนที่ดีอะปัญหาต่างๆก็ยังแก้ไขไปได้แล้วก็ยังมี คนที่คอยให้การช่วยเหลือนะคะหรือคนที่เกิดราศีกุมเองอะนะอาจจะต้องไปหาผู้รู้นะคะหรือว่าหาคนที่มีความเชี่ยวชาญต่างๆนะเข้ามานะคะให้การช่วยเหลือตัวเองด้วยหรือเข้ามาแนะนำกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะแล้วก็ไพ่ยิปซียังเตือนว่าหรือยังแนะนำนะคะให้คนที่เกิดราศีกุมเนี่ยใส่ใจกับเรื่องงานเรื่องของการขยายธุรกิจนะคะยังไงก็ยังเป็นโอกาสที่ดีนะคะการทำงานนะที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะมีอยู่2ใบอ่ะก็ถือว่างานยังมากก็มีที่ผลของไพ่8ไม้แล้วก็10ไม้นี่จาก8เป็น10ก็หมายความว่าการทำงานมีการยกระดับหรือมีเรื่องของความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเดือนที่ต้องเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อยแต่ถือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนโดยเฉพาะนะบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะต่อสัญญางานหรือบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังแบบฝึกฝนอบรมงานด้วยถามว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับเรื่องงานไหมมีแน่นอนส่วนคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะประมูลงานนะคะนี่ก็ถือว่าเกิดโอกาสหรือคนที่กำลังจะทำธุรกิจเสริมนี่เรียนรู้หาข้อมูลนิดหน่อยนะก็ถือว่ายังสามารถทำได้นะคะฉะนั้นถือว่าการทำงานนี่ยังเคลื่อนไหวไปสู่โอกาสที่เติบโตมากขึ้นแต่ต้องขยันส่วนในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะคะก็ถือว่ายังต้องระวังนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงโดยเฉพาะเอกสารด้านการเงินหรือว่าข้าวของมีค่าอาจจะสูญหายนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมเกิดขึ้นนะคะดวงห้ามค้ำประกันกับเรื่องของการเงินเด็ดขาดเดือนนี้ให้หลีกเลี่ยงนะโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของช่วงอาทิตย์แรกหรือสัปดาห์แรก คือ7วันแรกอ่ะอันนี้ต้องระวังนิดนึง ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินหรือถ้ามีเอกสารเรื่องของการค้ำประกันอะไรหรือเดินเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยอยากให้หลีกเลี่ยงไปเลยมองว่าเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วเรื่องของการเงินการทองน่าจะดีมากขึ้นนะสำหรับคนที่เกิดราศีกุมแต่ดวงก็ห้ามค้ำประกันนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานหรือบริวารคู่ครองคนรักหรือญาติพี่น้องด้วยนะหรือว่ามีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือการเดินเรื่องเอกสารนะเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ถือว่ายังไงก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องของการเงินที่ดีอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดจริงๆยังเห็นอิทธิพลของไพ่นะคะในเรื่องของความรักที่มีคนเข้ามานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะคะแต่ว่าเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่เดือนที่เด่นกับเรื่องของความรักเท่าไหร่หรือว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะต้องคบหากันเป็นเพื่อนไปก่อนเพราะมันเห็นการคบซ้อนนะฉะนั้นคนโสดไม่ต้องรีบร้อนค่ะก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็พัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ต้องระวังอาจจะมีปัญหาความระแวงสงสัยหรือความไม่เข้าใจกันนะเพราะว่าชีวิตรักชีวิตคู่นี่ค่อนข้างจืดชืดมาก่อนแล้วนะคะเดือนนี้มันก็ยังมีช่องว่างนะฉะนั้นต้องปรับกันให้มากหน่อยแต่ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การกลับมาคืนดีกันนะฉะนั้นก็ถือว่ายังสามารถปรับกันได้ในช่วงนี้แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่ต้องไปเปลี่ยนบรรยากาศนะพากันไปเที่ยวคือไปเที่ยวธรรมชาติภูเขาทะเลนะจะทำให้เรื่องของความรักมีความสุขมากขึ้นสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังเดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของปัญหาการเรื้อรังจากโรคเก่านะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาโรคประจำตัวรวมถึงนะคะเรื่องของการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะแล้วก็เรื่องของการติดเชื้อโรคหวัดภูมิแพ้อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาการทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีอันนี้หมายความว่าเป็นความเครียดด้วยแล้วก็ทำงานหนักเกินไปอันนี้ให้ไปลดลงนะคะแล้วก็เรื่องของการผ่าตัดต่างๆยังเกิดขึ้นนะคือถ้าอยู่ในช่วงที่เราแบบ กำลังที่จะเข้ารับการผ่าตัดอันนี้มองว่าการผ่าตัดจะเป็นไปโดยความเรียบร้อยนะน่าที่จะราบรื่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะแต่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้เตรียมกับเรื่องของการแบบกำลังจะผ่าตัดเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะลดความเสี่ยงลงพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารให้เป็นเวลานะคะแล้วก็ลดความเครียดลงนะสุขภาพร่างกายก็จะยังไม่แย่นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายนะของคนที่เกิดราศีกุมอย่างเดียวสุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องนะคะคู่ครองคนรักหรือลูกหลานหรือบริวารอันนี้ให้ไปเตือนกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์นะคะถือว่าการทำงานยังเกิดโอกาสที่ดีโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการเงินนะต่างๆนะหรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารนะหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึงนะต่างๆนะคะแล้วก็คนที่ทำงานด้านการประมูลด้วยนะแล้วก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเป็นช่วงที่เราสามารถทำธุรกิจเสริมได้ฉะนั้นถือว่านะคะเรื่องงานยังเกิดโอกาสหรือคนที่รอการต่อสัญญานะก็น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีหรือคนที่กำลังจะไปประมูลงานหรือทำเรื่องกู้เงินนะนี่ก็ถือว่าจะเกิดโอกาสเช่นเดียวกันหรือคนที่อยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานก็ต้องเต็มที่กับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะคะก็ถือว่ายังส่งผลดีเหมือนกันนะส่วนเรื่องของการเงินนี่ถือว่าเงินเด่น รายได้ดีอาจจะมีเรื่องของการเงินที่ไม่ได้เปิดเผยหรือรายได้เสริมเข้ามานะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงนะที่มีคนเข้ามาพูดคุยแต่ยังเป็นการคบซ้อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ต้องไปปรับกันแล้วก็ต้องใส่ใจกันให้เยอะหน่อยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะอิทธิพลของไพ่การทำงานนะคะเป็นเดือนที่ยังส่งผลดีนะคะอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆ เรื่องของการเดินทาง เรื่องของโอกาสต่างๆนะคะ ยังเข้ามาอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงที่จะมีคนเข้ามาเริ่มต้นความรัก แต่จะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ แต่ถือว่านะคะมีโอกาสที่จะพัฒนา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่สดใสนะคะ แต่ต้องหาเวลาไปทำกิจกรรมร่วมกันบ้าง จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ หวานชื่นมากขึ้น คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะถือว่าการทำงานยังราบรื่นมากๆ อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบ้าง หรือเรื่องของการเดินทางหรือข่าวทางไกลนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องของทิศทางการทำงานที่น่าที่จะประสบความสำเร็จส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงนะคะ อาจจะพบรักทางไกลนะคะ หรือว่าอาจจะพบรักดีๆส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่น อาจจะเป็นช่วงเดือนที่มีเรื่องของการเดินทาง หรือว่าเข้าไปร่วมกับงานมงคลต่างๆด้วยนะคะ หรือมีข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์นะ ซึ่งทำให้เรื่องของความรักค่อนข้างหวานชื่นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าเด่นเรื่องงาน เดือนนี้เหมาะที่จะขยายงานนะคะ แล้วก็เรื่องของความรับผิดชอบที่มีความหลากหลายนะคะ ก็ค่อนข้างเกิดโอกาสอาจจะขยายงานไปในหน่วยงานต่างๆ หรือต้องพยายามเรียนรู้กับเรื่องของการทำงานหรือการประสานงานกับบุคคลต่างๆด้วย ก็จะประสบความสำเร็จ คนที่กำลังสอบก็จะสอบผ่าน คนที่กำลังเตรียมการสอบบรรจุก็จะมีโอกาสที่ดี คนที่กำลังรอการโปรโมทนะคะ ก็อาจจะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน หรือกำลังเดินเรื่องเอกสารต่างๆ ก็จะผ่านส่วนการเงินรายได้มาจากงานนะ ก็ถือว่าการเงินยังเกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี่ถือว่ามีเสน่ห์นะ อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่สดชื่น คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะ ถือว่าโดดเด่นมากๆ เดือนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาแต่ถือว่าดวงมีโอกาสที่ดีนะคะ แล้วน่าจะส่งผลดีกับเรื่องงานด้วย ถ้ามีเรื่องของการไปสมัครงานก็จะได้งานที่ใหม่ หรือว่ามีโอกาสที่จะเติบโตกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือการติดต่อธุรกิจการค้าการขาย ก็ค่อนข้างสดใสนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดถือว่ามีดวงที่มีคนเข้ามาคุยนะคะ ก็ถือว่าจะมีคนเข้ามาจีบนะ แต่ว่ายังเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้น แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันนะแต่ถือว่ามีโอกาสจะพัฒนานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ แล้วคนที่มีความคิดจะเดินทางไพ่การเดินทางขึ้นแล้วนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ถ้าทำงานนะที่เป็นงานข้าราชการนะคะ แล้วก็เป็นทหารตำรวจ แล้วก็ทำอาชีพที่เป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึงคนขายประกันสุขภาพ ขายประกันชีวิต อันนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะ จะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีปัญหากับเรื่องงานให้ต้องแก้ไขบ้าง อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานแหละ หรือถูกกดดัน แต่ถือว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยนะ แต่ถือว่าจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ หน้าที่จะมีข่าวดี หรือคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาให้การช่วยเหลือ หรือแก้ไขปัญหาให้ในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายกับเรื่องของการเงิน มีดวงที่จะถูกหลอกถูกโกงนะ หรือมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก แต่ถือว่านะคะยังสามารถแก้ไขปัญหาด้านการเงินไปได้ แต่ก็ต้องควบคุม ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นเลย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักจะมีปัญหากัน อันนี้ให้ไปปรับสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของปัญหาการทำงานมากเกินไปนะ แล้วก็เรื่องของความเหน็ดเหนื่อย เรื่องของการอักเสบอาการปวดกระดูกนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการแบบผ่าตัดเกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งยังต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้เยอะๆหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นี้โดดเด่นเรื่องการทำงานนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความก้าวหน้าอาจจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นเดือนที่เราแบบกำลังจะขยายธุรกิจนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการแบบไปแข่งขันไปประมูลงานนะคะ ต่างๆด้วยนะ ซึ่งจะมีเรื่องของโอกาสที่ก้าวหน้าได้เร็วเลย ส่วนคนที่กำลังเรียนอยู่นะอาจจะเรียนหนักเรียนเหนื่อยเพื่อที่จะให้จบนะคะ แต่ก็ถือว่าจะสำเร็จแน่นอนนะคะ การทำงานนี่เกิดโอกาสมากๆเลยนะ คนที่ว่างงานก็ให้ไปสมัครงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงาน ถือว่าความขยันจะทำให้เกิดการเงินที่ดีนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ เพราะยังยุ่งกับเรื่องงานอยู่ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกัน เดือนนี้อาจจะไม่มีเวลาใกล้ชิดกันเท่าที่ควร แล้วก็อาจจะต้องเติมความหวานให้กันมากๆหน่อยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีกุมนะ ถ้ามองบางคนก็มีแบบทั้งงานหลักงานเสริมหรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนนะคะ ต่างๆด้วยนะ ก็ถือว่าการทำงานก็จะประสบความสำเร็จนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะก็ยังเห็นไพ่ที่มีเรื่องของรายได้เข้ามาอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราไม่คาดคิดนะคะ หรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ ต่างๆ ก็ให้ระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกัน ส่วนเรื่องของความรักมีดวงที่จะพบรักอยู่แล้ว แต่เดือนนี้ในเรื่องของความรักนี่อาจจะยังไม่โดดเด่นนะ ก็เน้นกับเรื่องงานแล้วก็สร้างรายได้ไปก่อน หรือคบหากันไปเรื่อยๆนะ มันก็จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะ ก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้เยอะนะคะ วันที่เป็นวันที่ดี วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความสำเร็จเกิดความราบรื่นนะคะ ก็คือวันพฤหัสบดี วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันเสาร์ และก็วันอาทิตย์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขก็บอกงานยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอะแล้วก็ต้องระวังเรื่องของสัญญาเอกสารด้วยนะ คือจะทำงานหรือ ทำ สัญญาอะไรอะต้องตรวจสอบอะกับเรื่องงานนิดนึงอะนะคะ แล้วก็ยังเตือนว่าอาจจะเป็นเดือนที่เราถูกทรยศหักหลังอะกับเรื่องของการทำงานด้วย ฉะนั้นเรื่องงานนี่ไพ่แสงสุขยังเตือนอยู่ให้ระวังนะกับเรื่องของการทำงานหรือเอกสารนะคะต่างๆ ส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขบอกเป็นเดือนที่ดีนะยังเป็นเดือนที่ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือกับเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีโอกาสนะจะพบรักนะแต่ว่าคุณแม่นะคะจะเข้ามาตรวจสอบความสัมพันธ์นะคะ แต่มีโอกาสจะพัฒนานะ หรือว่าคนไหนที่แบบว่าคบกันมานานละ คุณแม่อาจจะแบบ เปิดไฟเขียวละเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ เป็นความรักที่ยังรักแล้วก็ยังเอาใจใส่กันนะคะ หรือถ้ามีปัญหาอะไรกันก็ยังปรับกันได้แน่นอน ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ดูไพ่โดยรวมแล้วก็ยังเป็นสุขภาพที่ยังไม่ได้แย่อะไรนะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังฟื้นฟูได้เร็วนะคะ หรือว่ายังเป็นสุขภาพร่างกายที่ยังมีคนมาดูแลหรือเอาใจใส่อยู่นะคะ ก็นะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ